สวัสดีจากใจกลางเมืองปอร์โตนะครับ ประเทศโปรตุเกสนะครับ สิ่งที่พิเศษสำหรับอาคารบ้านเรือนสมัยเก่าที่นี่นะครับ ก็คือว่าเขาจะ มีบริเวณผนังตึกนะครับ เขาจะไม่เป็นปูนเรียบๆนะครับ เขาจะเป็น กระเบื้องนะครับ เขาจะมีกระเบื้องสีๆต่างๆ มีหลากหลายสี ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตามตึกเก่าๆทั้งหลายนะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็บางทีก็เป็นสีฟ้าสีเหลืองแล้วแต่ตึกทั่วๆไปนะครับ ผมจะพาดูเมืองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น เอากระเบื้องมาไว้ข้างนอกบ้านนะครับ เป็นกระเบื้องเก่านะครับ แล้วก็ มองๆกันไปนะครับดูๆแล้วก็ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ ตั้งแต่ชั้นบนลงมาเลยนะครับ พอเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็น ตัวพื้นผิวกระเบื้องนะครับ นี่นะครับ แต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปนะครับ มีหลากหลายสี นะครับ เป็นสีน้ำเงินหรือว่า บางทีก็เป็นสีเหลืองข้างบนนะครับ อย่างลักษณะแบบนี้เป็นตัวกระเบื้องข้างนอกสีเหลืองนะครับ อันนี้ไม่ได้ดูแลนะครับ เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะเป็นสภาพทั่วไปนะครับของประเทศโปรตุเกสนะครับ ที่เมืองปอร์โตนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระเบื้องเขียนสีต่างๆ ลายแตกต่างกันไป การเดินทางท่องเที่ยวในเมืองนะครับ เราก็ได้ดูเห็นสิ่งที่แตกต่างเป็นของเก่าจริงๆนะครับ แล้วก็มีทั่วเมืองเลยนะครับ ไม่ได้มีเฉพาะย่านนี้นะครับ เพราะเป็นเมืองเก่าในยุโรปจะเป็นลักษณะ ที่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศของเมืองนะครับ อันนี้สำหรับที่เมืองปอร์โตนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันก็จะได้ เห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ สวัสดีจากเมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสนะครับ